กราบ ปฏิสัญญาสอง ก็เลยไปหลงสัญญา ไปหลงความจำคิดว่าเป็นความจริง ความจริงที่แท้จริงแล้วไม่รู้ว่าคืออะไร เราไปหลงมายาของความจริงไปหลงเงาของความจริง ก็รู้ว่าอ๋ออาการชาก็เป็นธรรมชาติ นั่งนานๆอาการชาเกิดขึ้น อาการเมื่อยอาการเจ็บอาการปวดเกิดขึ้น ก็เป็นธรรมชาติ ก็แบบชาหนอ นี่คือธรรมชาติเฉยๆก็ธรรมชาติ รู้สึกชาเจ็บปวดเมื่อยก็ธรรมชาติขยับแล้วเปลี่ยนท่าเดินแล้วความสบายเกิดขึ้นก็ธรรมชาติ พลิก หนอไปหนอสองครั้ง ไป หนอ ไป หนอ วางหนอ ไป หนอ วางหนอเปลี่ยนไปนั่งพับเพียบ อย่าลุกหนอ อย่า ลุกหนอ อย่า ลุกหนอลุกขึ้นไป หนอนั่งเป็นพับเพียบ นั่ง หนอ ไปไปเรียนแผ่ส่วนกุศลกุศล โอ
อิทังโน
ปุญญาภาคัง
ปุญญาภาคัง
สัพพสัตตานัง
สัพพสัตตานัง
เทมะ
เทมะ
ข้าพเจ้า
พระเจ้า
สมเด็จพระบรมราชินีนาถ
สมเด็จพระบรมราชินี
พระบรมวงศานุวงศ์
พระบรมวงศานุวงศ์
อุทิศให้แก่บิดามารดา
อุทิศให้แก่บิดามารดา
ครูอุปัชฌาย์อาจารย์
ครูอุปัชฌาย์ศาสนา
และทุกภาษา
และทุกภาษา
ขอจงเป็นผู้มีส่วน
ขอจงเป็นผู้มี
และอนุโมทนาบุญ สัมพุทโธภะคะ
วันตังอภิวาเทมิ
เสด็จดับขันปรินิพพานแต่เมื่อวันวิสาขบูชา หลังจากนั้นเจ็ดวันในวันที่แปดก็เป็นวัน พิธีถวาย เพราะฉะนั้นในลำดับต่อไป ก็จะได้สวดบทพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณและเราจะได้ไปเวียนรอบพระ
สองร้อยกว่าปีเป็นที่พึ่งพาทางใจ ศูนย์รวมจิตใจชาวไทยเป็นวัดหนึ่งในโบราณกาลมา วัดป่าประดู่พระอารามหลวงปวงชนศรัทธา สองร้อยกว่าปีมีมาอยุธยากรุงเก่าแดนบุญ พระครูโสภิตปัญญากรพัฒนารุ่งเรืองรองเจ้าคณะอำเภอเมืองสืบสานต่อเนื่องเทศสอนห่วงใย ตำบลท่าประดู่อำเภอเมืองรุ่งเรืองก้าวไกลพี่น้องระยองเลื่อมใส รวมแรงร่วมใจญาติโยมศรัทธา ได้มาไหว้กราบพระนอนตะแคงซ้ายแล้วพาสุขใจ พระนั่งพุทธปางป่าเลไลพระพุทธประธานอภัยเลื่อมใสบูชา พระพุทธพลานใจ อวยชัยให้เงินทองไหลมา หลอดโบสถ์เสริมดวง ชะตา บูชาบุรพาจารย์ทั้งปวง เชิญชวนร่วมงานสืบสานนานปีประเพณีงานบุญบวชเนรทดแทนคุณ ถวายเป็นบุญแด่องค์ในหลวง บวชภาคฤดูร้อน ขั้นตอนมีมาทั้งปวงสองเมษาบุญใหญ่หลวงพระเนรทั้งปวงเจริญพรญาติโยม
ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ ภะคะวาติสวากขาโต
อนุตตรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ ภะคะวาติอิติปิโส ภะคะว อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณสัมปันโนสุข
โต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ ภะคะวาติ อิติปิโส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติสวากขาโต ภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจตังเว ทิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ชาจารณสัมปันโน
เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพ วิญญูหิติ
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคลาเอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโน
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโย ทักขินายโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรัง
รถมาที่โต๊ะก็ได้ ทยอยกันมาตักได้ ขออนุโมทนาบุญบรรดาญาติโยมทุกท่าน มาทำร่วมกิจกรรมถือว่าเป็นวันสำคัญ วันอัฏฐมีบูชา เป็นวันสำคัญอย่างยิ่ง ที่ก็เป็นวันนี้แหละ ที่ พุทธสัตถระเป็นประธานในพิธี พระพุทธเจ้าท่าน แต่ว่าได้ตรัสสั่งไว้ว่า ก็ให้ทำพิธีถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระ
วัดวาอารามเด่นดีสุขี ชี้ให้ใจอบอุ่น วัดป่าประดูมีญาติโยมมาทำบุญสาธุชนรวมเกื้อหนุน ทุนทานพระครูโสภิตปัญญากร